บรรยากาศดีนะเช้านี้ที่วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช เมื่อคืนมาทอดผ้าป่าไปแล้วนะของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทอดผ้าป่าไปได้ 19,999 บาทแล้วก็เงินรูปีอีกน่าจะ 7,000 กว่ารูปีนะ อันนี้ก็เป็นวัดไทยนะยิ่งใหญ่กว่าจะเติบโตมาได้ขนาดนี้นี่ ผู้สร้างท่านเจ้าคุณนี่ต้องผ่าน เรื่องราวอะไรมามากมายหลายอย่างเลยนะ การสร้างวัดในต่างประเทศนี่ทำได้ยาก นี่และในอนาคตก็จะมีการสร้างโรงพยาบาล วัดไทยกุสินาราเฉลิมราชด้วยนี่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระพรหมวชิระโพธิวงศ์ ท่านก็บอกว่าในวันนั้นน่ะที่พระพุทธเจ้ามาป่วยอยู่ที่เมืองกุสินารา ถ้าหากว่ามีโรงพยาบาลพระพุทธเจ้าก็คงไม่ดับขันธปรินิพพาน ท่านเจ้าคุณมีความดำริอย่างนั้นท่านก็เลยสร้างโรงพยาบาลขึ้นในเมืองกุสินารา6 บาทรักษาทุกโรคพระมหาธาตุเจดีย์เฉลิมราชตรงนี้ก็มีพระบรมสารีริกธาตุนะแล้วก็มีเส้นพระเจ้าด้วยนะบรรจุอยู่ในนี้ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานมาประดิษฐานไว้ที่นี่แล้วก็มีพระธาตุที่วัดสะเกตด้วยนะ บริเวณลานโพธิวงศ์นี้ก็จะมี พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งทางวัดประดิษฐานไว้ด้วยนะ